ได้ข่าวว่าสสฝ่ายค้านเนี่ยโดนวัคซีนไล่ฉีดกันหมดแถวเลย <laughs> ฉีดด้วยวัคซีนเลยนะ สามสิบล้านยี่สิบล้านอะไรบอกฉีดกันใหญ่
การรัฐประหารปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
และก็หลังรัฐประหารเนี่ยมีการจัดตั้งพรรคพรรคหนึ่งชื่อพรรคสามัคคีธรรม
พรรคเฉพาะ พรรคเฉพาะกิจ
ฮะสามัคคีธรรมเนี่ยนะครับ
ลองมาดูพัฒนาการพลังดูดแต่ละยุคแต่ละสมัยพี่ช้างกับพี่โอเนี่ยอยู่ตั้งแต่ปีสามสี่มันก็ทำ
อ่ะ ไม่ใช่อยู่อย่างเดียวนะ พี่วีเห็นกับตา
<laughs> ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมีการคัดกรองอันเนี้ยเป็นการเปิดตำนานการดูดสส
โอ้
เริ่มการเป็นรัฐบาล
นี่ นี่ตลาดสอสอหรือตลาดวัวตลาดควาย
ตลาดสสครับตลาดสส
ตลาดสสเพราะตลาดวัวตลาดควายไม่แพงขนาดนี้
โอ้โห
ตอนนี้ตลาดนักการเมืองคึกคักมากทั้งสสปัจจุบันและสสผู้สมัครที่สอบตกถูกทาบทามจากทุกพรรคการเมืองเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งโดยเฉพาะสสเขตเนื่องจากว่าการเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ยจะมีสสเขตถึงสี่ร้อยนั้นเพราะฉะนั้นใครที่ได้สสนักการเมืองที่แบบใช่เนี่ยถือว่าจะชนะการเลือกตั้งไประดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตลาดการเมืองขณะนี้ทุกพรรคก็เฟ้นหาสสเพื่อลงสมัครเขตนะครับแต่การเฟ้นหานั้นมากับพลังดูดคืนชีพที่แบบตัวเลขของกล้วยเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นไหม
พัฒนาการ
พัฒนาการ
พัฒนาการจริงๆเนี่ยเราไม่ได้พูดนะคนที่พูดเนี่ยคือคุณทักษิณชินวัตร
อืม
บอกว่า
มันมีข่าว
พรรคลูกพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดนดูด
โดนดูดใช่ไหม
โดนดูด
ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าไปได้รับวัคซีนเข็มละสามสิบล้าน
ดูดนั่นนะ
คือเรื่องนี้มันในตลาดมันก็พูดมาระดับหนึ่งแล้วแต่มาถูกขยายและถูกพูดถึงอีกครั้งเมื่อคุณทักษิณมาพูดย้ำตรงนี้ครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าสสฝ่ายค้านเนี่ย โดนวัคซีนไล่ฉีดกันหมดแถวเลย <laughs> ฉีดด้วยวัคซีนเลยนะ สามสิบล้านยี่สิบล้านอะไรบอกฉีดกันใหญ่ นี่จะเตรียมย้ายพรรคจะอะไรอะไร นี่ผมเตือนไว้นะ วันก่อนเนี่ย มีสสเพื่อไทยไปร่วมประชุม กับพรรคฝ่ายรัฐบาลอยู่ ผมก็ได้ยินผมรู้ชื่อใครด้วย แจกคนละสองแสน วันนี้ที่บอกว่าเอารายชื่อเท่าไหร่นะไปโชว์นายกเหรอ
สองร้อยหกสิบฮะคุณอนุทินครับ
มีจำนวนเท่านั้นนี่นี่นี่ ก็จริงนะ ก็จิ้มไปเยอะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยสสเนี่ย ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าสสเหมือนไก่ชน ถ้าชนแพ้กิโลละสามสิบห้าบาท ถ้าชนชนะตัวละสามแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยสสกลัวสอบตกอย่างเดียว
เออเป็นยังไงอ่ะเปรียบสสเป็นไก่ชนเลย
อ่ะ
ไก่ชนถ้าแพ้นี่เป็นไก่ธรรมดานี่เอง
ก็ผมผมเคยพูดเสมอใช่ไหม
ถูกต้อง
พี่วีพี่โอบอกว่าสสถ้าสอบตกก็ขืนเหมือนเหมือนหมาตัวหนึ่ง
เออ เหมือนหมาตัวหนึ่งใช่ไหม
ที่ผมเคยพูดนะ
ครับ
คุณทักษิณเปรียบเทียบเป็นไก่ผมว่าบอ
เออ
ใช่ไก่แพ้
กว่าเป็นหมาตัวหนึ่งเพราะว่าไม่มีค่า
เออ เพราะฉะนั้นหน้าที่สสคือทำอย่างไร
อ่า
ให้
เลือกพรรคที่ใช่สำหรับตัวเองเพื่อที่จะชนะเลือกตั้ง
พรรคที่ใช่และพรรคที่ให้กล้วยหรือฉีดวัคซีนเยอะ
อ่ะเมื่อกี้คุณทักษิณบอกว่าโอ้มีฉีดวัคซีนยี่สิบ
นะครับ
สามสิบ
ฮะ
ล้านโดสอะไรแต่ลองมาดูพัฒนาการพลังดูดแต่ละยุคแต่ละสมัย
อ่ะ
พี่ช้างกับพี่โอเนี่ยอยู่ตั้งแต่ปีสามสี่มันก็ทำ
ไม่ใช่อยู่อย่างเดียวนะ พี่วีเห็นกับตา
ครับ
อืม
ครับ
เห็นกับตา
ปีสองพันร้อยสามสิบสี่
ทุกครั้งเอาอย่างนี้ผมเล่าทุกครั้งคอนเซปต์นะที่เกิดพรรคใหม่เกิดปรากฏการณ์ใหม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
เออ เออเออ
จะมีการดูดสส
อ่ะผมถามก่อนปีสามสี่อะไร
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยนะครับ
เกิดอะไร
เกิดการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
และก็หลังรัฐประหารเนี่ยมีการจัดตั้งพรรคพรรคหนึ่งชื่อพรรคสามัคคีธรรม
พรรคเฉพาะ พรรคเฉพาะกิจ
สามัคคีธรรม
ฮะสามัคคีธรรมเนี่ยนะครับว่ากันว่า ศูนย์หนึ่งสี่สามเป็น
อืม
ศูนย์
คนอยู่เบื้องหลัง
ศูนย์หนึ่งสี่สามโอ
ครับ
นะศูนย์หนึ่งสี่สามเขาเรียกรุ่นนะ
เคโอเค
รุ่นรุ่นรุ่น
นะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมีการคัดกรองอันเนี้ยเป็นการเปิดตำนานการดูดสส
โอ
อืม
เดิม้เนี่ยมันเป็นการซื้อเสียงธรรมดาที่เกิดโลกร้อยเอ็ด
อืม
อ่าใช่ใช่
ครับจำได้ไหม เกิดการดูดสสเอาสสที่คิดว่าเกรด A B C มาเกรด
ตอนนั้น A เจ็ดล้าน B ห้าล้าน C สามล้าน
อ่ะ ครับคืออันนี้เป็นสูตรที่คนที่มีอาวุธชอบไงปืนสามห้าเจ็ดจำได้ไหม
นี่
อ๋อ
เกรด C สามเกรด
พี่ช้าง
B
ห้า
ห้าเกรด A เจ็ด
อ๋อสูตรสามห้าเจ็ดเหรอ
ตอน
ครับ
นี่
โอ้โห
พี่วีตอนนั้นนะเขาว่ากันว่าไอ้สามห้าเจ็ดเนี่ยเป็นกระเป๋าแต่ละชุดแต่ละชุดเลยนะ
ไม่เท่ากันเหรอ
ไม่เท่ากันครับ
ไม่เท่า
นี่นี่เหรอ
อ่า อ่า
กระเป๋าคนละสี
วางนี่
อ่า
คนละไซส์
คนละสีคนละไซส์ใครไปแค่ไหน ท่านสอเนี่ยจะเป็นคนจ่ายตามสี
มาเอาอย่างนี้พี่โอไม่ใช่เขาว่าผมเห็นกับตา
อ่า
ปีสามสี่
เลยจะบอกได้ว่า
ปีสามสี่ใช้สูตรสามห้าเจ็ด
นี่ นี่คนออกจากพรรคนั้นผมไม่บอกแล้วพรรคไหนนะคนออกจากพรรคนั้นเนี่ยหิ้วกระเป๋าเจมส์บอนด์
อืม อืม
กลับ
เอาแล้วไม่ทักไม่ทักท้วงอะไรครับพี่
ใส่รถ ไม่เขาก็
ตอน
ยิ้มยิ้มยิ้มเลยเพราะไม่ใส่แมสตอนนั้น
อ่าอ่า
อ๋อ อ้าวมาปีมาปีสี่สามเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้น
เกิดปรากฏการณ์เกิดพรรคไทยรักไทย
อืม
ทำให้มีการแย่งตัวสสทุกคนถูกดูดพรรคนี้ดูดไปดูดมา
อ่า อ่าอ่า
เพิ่มราคาในการดูด
เป็น
สิบ ยี่สิบ สามสิบ
สามสิบคือเกรด
ตามเกรด
A
เดี๋ยวสามห้าเจ็ด
ครับ
แล้วมาสิบยี่สิบ
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบโอ้โห
นะเพราะว่ามันมีการต้องทุกคนเนี่ยอยากได้จำนวนสสเยอะเพื่อเป็นฐานในการ
ขึ้นเลยนะ อืม
นี่
เป็นรัฐบาล
นี่ตลาดสอสอหรือตลาดวัวตลาดควาย
ตลาดสสครับตลาดสส
ตลาดสสเพราะตลาดวัวตลาดควายไม่แพงขนาดนี้
โอ้โห
อ่ะนั่นคือ
แต่มีการประมูลซื้อนะ
นึกว่าควายทอง
ปีสามสี่เกิดพรรคสามัคคีธรรม
อ่า
ปีสี่สามเกิดพรรคไทยรักไทย
ครับ
ปีห้าสี่เกิดอะไรขึ้น
ปีห้าสี่เนี่ยครับมันเกิดกรณีการหักหลังกันในรัฐบาลปีห้าหนึ่งจำได้ไหม
เออถูกต้องครับถูกต้อง
และแตกมาจากพรรคพลังประชาชน
อ๋อตอนยุบถูกยุบอ่ะ
นะครับพลังประชาชนถูกยุบ ส่วนใหญ่พลังประชาชนเป็นพรรคเพื่อไทย
อืม
ครับ
และก็มีส่วนน้อยสามสิบเอ็ดเสียง
อืม
เออ
เป็นพรรคภูมิใจไทย
ออกมาตั้งพรรค
ภูมิใจไทยก็พยายามไปหาเพื่อจะให้สมาชิกมากขึ้น
อืม
นะครับมันก็เลยแย่งตัว
และพรรคอื่นๆด้วยตอนนั้นหลายพรรค
มันก็เลยแย่งตัวกันไง
แย่งตัวกันเยอะ
แย่งตัวนักเตะ
อ๋อ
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 มูลค่าก็ขึ้น
มันก็เกิดสูตรยี่สิบยี่สิบห้า
ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ
สามสิบ
นี่เอาเสียงจากประชาชนไปได้ค่าค่าตัวขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ
นี่มันสูตรปุ๋ยไหมฮะ
อ่ะ
โอ้โห
อ่ะทีนี้พอ
โอ้
มาถึงปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสองเกิดพรรคพลังประชารัฐ
โห ฮะ
เออ
เออ
นะก็มีการแย่งตัวสสกันเพราะว่า
เอ้า
เวลาเกิดเกิดทีมใหม่เกิดพรรคใหม่เนี่ย
เออ เออ
นักเตะมีแค่นี้
ครับ
มันก็ต้องประมูลนักเตะ
อ๋อ อ๋อ
ประมูลนักเตะใช่ไหม
พอประมูลนักเตะแล้วเป็นไงนักเตะใหม่โอกาสที่จะได้น้อย
เออ
อ่ะ
ก็เลยเกิดสูตรใหม่
ยี่สิบห้าสามสิบ
ยี่สิบห้าสามสิบ แล้วก็สี่สิบ
สี่สิบโอ้โหขึ้น
ไหนว่าพรรคการเมืองคือคนที่ศูนย์รวมคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันแนวทางการทำงานเดียวกันไปรวมทำกันเพื่อประชาชนนะ
เวลาเวลาย้ายเนี่ยเวลาย้ายพรรค
ไอ้นั้นมา ไอ้นั้นนำมาทำ
อ่า
เขาจะบอกว่ามีอุดมการณ์เดียวกัน
เออเออเออ
อ่า
แต่ลากกระเป๋าด้วยนะ
ปีละ ยี่สิบห้าสามสิบสี่สิบนี่คือปีหกสองที่มีการเลือกตั้งเมื่อยี่สิบสี่มีนามาถึงวันนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเกิดนวัตกรรมในการพลังดูด
เออ
จริงๆเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ปลายปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ่า
ถูกต้องถูกต้อง
อ่าอ่า
ตอนนี้เริ่มมีสัดส่วนแบบนี้แล้วครับสามสิบ
โอ้ย
สี่สิบ ห้าสิบ
โอ้โอ้โห
แถมมีเอ็กต้าคือจ่ายรายเดือน สองถึงสาม แสนและยังมีบริหารโครงการด้วย
อะไร
อะไรอ๋อมากกว่านั้นเหรอเฮ้ยบอกอะไร
อะไรเวลาเวลาเวลาก็ต่อรองกันนะเขาเขายกมือใช่ไหม
ขนาดนั้นเลย ยกมือยกมือ
ทางนี้บอกว่าเอาไป
เออ ภาษาใบ้เหรอ
ไม่ได้
เป็นมั้
<laughs> ผมเห็นกับตาครับ
ครับ
เวียนกันทำไม
นี่คือนักการเมืองไทย
เฮ้ยแล้วมันมันปีไหนที่เขียนอะไรปากกาในมือ
อ๋อปากกาไอเขียนเขียนในมือเนี่ย
มัน เขียนเลข
มันตอนนั้นมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเรื่องสส
ไม่ใช่เรื่องนี้อะแต่เดี๋ยว
เรื่องโครงการ
ออกเขียนนี้เลยเหรอ
เขียนเขียนในนี้แหละในมือเพราะว่าถ้าเขียนในกระดาษไปทิ้งกระดาษเนี่ยมีเก็บหลักฐานได้เขียนในมือไม่มีใครตัดมือตัวเองไง
ถูก
แล้วไปล้างรับ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่เหมือนพี่ช้างว่าตั้งแต่ปลายปีหกสี่แล้วที่เริ่มเห็นพลังดูดคืนชีพนะครับก็คือยี่สิบ
ได้
สามสิบ สี่สิบ
ครับ
อืม
แล้วแถมมีเอ็กต้ามีบริหารโครงการมีจ่ายรายเดือนด้วยถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดแพ็กเกจ
อ่ะ เป็นแพ็กเกจแพ็กเกจ
เขาเรียกว่าเบื้องต้นมีมีสัญญาว่าจะให้ก้อนหนึ่ง
เออ
นะที่เหลือหล่อเลี้ยงรายเดือนก็ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
ที่เหลือเมื่อจบเข้าไปสู่โหมดจริงๆเคาะระฆังเป้งกลับมา
อีกที
ตามนั้น
ได้โบนัส
อืมได้โบนัส
และยุทธวิธีการดูดตอนนี้ต้องดูเรื่องของเป้าหมายและยุทธวิธีด้วยนะครับยุทธวิธีการดูดเป้าหมายสสเขต
อืม
ตอนนี้เป้าหมายสสเขตเป็นหลัก
ครับ
อันที่สองคือเรื่องอาจจะมีเรื่องของคดงคดีเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
อ่า
ไปช่วยเหลือ
แจกกล้วยชัดเจนแล้วอัตรา
ช่วยเหลือ
ครับ
ชัดเจนชัดเจน
กล้วยตอนนี้ขึ้นแล้ว แจกโครงการ
อันนี้
มีให้เห็นแล้ว
นี่
อันนี้เป็นเรื่องที่ประหลาดมากครับ
ครับ
แจกโครงการกันจริงๆนะลุง
คือเอางบประมาณแผ่นดินของเราเนี่ยไปให้สสที่จะย้ายพรรคมาบริหาร
เออ ถูก
ครับ
ใครบริหารเก่งไปหาคอมมิชชั่นเอาเองแต่ถ้าบริหารไม่เป็นเอาไปแปะ
อ่า นี่
อืม
ไม่ใช่เฉพาะในรัฐบาลนะ
ครับ
พรรคฝ่ายค้านก็รับโครงการเหล่านี้ด้วย
ฝ่ายค้านเหรอ
เอ้า ก็จะย้ายไปไง
อ่า
จะย้ายต้องรับดิ
บางคนแค่ให้หยุดหรือว่าแค่เบี่ยงประเด็นเท่านั้นเองได้เหมือนกัน
ครับ
และมีไหมที่อยู่ในพรรคฝ่ายค้านยังมีการดูแลรายเดือนอยู่
มี
มี
นี่ก็
มี
เอ้า
มีคุณทักษิณถึงแฉออกมานี่ไงคุณทักษิณบอกว่าเดือนละเท่าไหร่นะพี่ช้างสามแสนเหรอ
สองแสนสามแสน
สองแสนสามแสน
แต่ยังไงแล้วแต่เนี่ยพื้นที่ยุทธศาสตร์ของแต่ละพรรคการเมืองตอนนี้นะ
อืม
พูดยุทธศาสตร์ตามภาคเนี่ยภาคกลางเนี่ยมีสี่พรรคพี่โอเ
ครับ
เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์สู้กัน
พื่อไทย อีสานสองพรรคนี้สู้แน่
เพื่อเพื่อไทยฟัดกับภูมิใจไทยแน่นอน
โอ้โหหนักเลยนะ
ตอนนี้มันมีเศรษฐกิจไทยด้วยหรือเปล่า
โอ้โห
อาจจะมีเศรษฐกิจไทย
เศรษฐกิจไทยจะถูกตกปลาในบ่อออกมาเหมือนกัน
อันนี้คือพรรคเดิมก่อนนี่พรรคเดิมก่อนพรรคใหม่ยังไม่ใส่ไปนะครับ
อืม เหนือ
ภาคเหนือ
เพื่อไทยกับพลังประชารัฐ
เออ
ใต้พลังประชารัฐจะยังอยู่ที่ใต้อีกเหรอผมว่าประชาธิปัตย์เนี่ยกับ
ยังจะเหลือ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยเนี่ยจะสู้กันหนักหน่วงที่สุดแล้ว
ครับ
จริงภาคใต้คือประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย
ตอนนี้นะพี่วีนอกเหนือจากที่คุณบอกวิธีดูดแล้วนะตอนนี้เขาทำยังไงคุณรู้ไหม
ครับ
ครับ
ดูเลยเอารายชื่อนักเลือกตั้งมากาเลยไอ้นี่เกรด เอ ได้แน่นี่ได้ได้ต้องไปเอาตรงนั้นมา
แน่นอน ก็ถูกก็เขาถึงดูดมาไง
ทำแบบนี้เลย
มีเกทับไหมพี่ช้างมีเกทับไหม
นี่
มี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 
นี่
เหมือนซื้อนักเตะนะ
ใช่
น
ต้องมีเกทับกัน
ี่
ประมูล
ประมูลใช่ไหม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่รู้ว่าตัวเลขสุดท้ายแล้วพลังดูดเนี่ยตัวเลขของต่างๆวัคซีนเนี่ยจะเพิ่มอย่างที่เราบอกหรือไม่แต่ ให้เห็นแล้วตั้งแต่ปีสามสี่มีนวัตกรรมของการใช้พลังดูดใช้กล้วยกันอย่างมโหฬารอัตราการเพิ่มเนี่ยมากกว่าอัตราเงินเฟ้อแต่ละปีอีกนะครับเพราะฉะนั้นวงจรอุบาทเหล่านี้คนที่ตัดสินได้ดีที่สุดแก้ปัญหาได้ดีที่สุดคือผู้ที่เลือกตั้งเท่านั้นนะครับที่จะหยุดสิ่งวัฏจักรของการเมืองที่บอกวงจรอุบาทนี้ได้นะครับนี่คือสามเดือนอันตรายสามเดือนแห่งการชี้ชะตาทิศทางการเมืองเรามาลุ้นกันต่อ วันเสาร์หน้านะครับว่าชะตากรรมต่างๆทางการเมืองนั้นจะจบอย่างไร